แน่นอนค่ะว่านับจากนี้ไปพรรคก้าวไกลกับพรรคประชาธิปัตย์ต้องเร่งฟื้นฟูพรรคแล้วก็เร่งสร้างผลงาน อย่างวันนี้ดีเดย์เปิดสมัยประชุมสภาครั้งที่ 2 12 ธันวาคม และในฐานะพรรคฝ่ายค้านต้องชัดในบทบาทหน้าที่ด้วยค่ะ เพราะมีกระแสเขาว่าเป็นพรรครอร่วมรัฐบาล และตามสถานการณ์ทางการเมืองยังตกอยู่ในภาวะตามหลังพรรคเพื่อไทยอยู่ เพราะล่าสุดเพื่อไทยก็ประกาศยึดเก้าอี้นายกคนต่อไปอีกค่ะ นายเศรษฐาทวีสินอยู่กับตำแหน่งนายกมากำลังถูกตั้งคำถามค่ะว่าผลงานเข้าตาประชาชนจริงไหม รัฐบาลเพื่อไทยเดินหน้านโยบายตามที่หาเสียงสัญญากันเอาไว้หรือเปล่า แจกเงินดิจิทัลแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญ นิรโทษกรรมสรุปแล้วยังไงกันแน่ หรือลองทวนดูค่ะ ปราบผู้มีอิทธิพลแก้หนี้นอกระบบ ช่วยแรงงานไทยในอิสราเอล สงกรานต์ไทยมรดกโลก ลดรายได้ประชาชน ลดรายจ่ายประชาชนนะคะ ค่าแรงขั้นต่ำขึ้นเงินเดือนข้าราชการจับผู้ต้องขังหนีเรือนจำหมูเถื่อน ทั้งหมดนี้เป็นผลงานจริงๆหรือเปล่า ล่าสุดถึงได้ประกาศขยับให้นางสาวแพทองธารชินวัตรเตรียมพร้อมเป็นนายกคนต่อไปอีกค่ะ
บอยบอกว่านายกยิ่งลักษณ์ไม่ใช่นายกหญิงคนสุดท้ายเนี่ยฮะอยากให้ขยายความตรงนี้หน่อยนะครับ
คือจริงๆจริงๆก็เราก็มีหัวหน้าพรรคซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับ แล้วผมก็เรียนทุกๆครั้งว่าเรามีหน้าที่ในการที่จะผลักดันแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทย ที่จะให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป แต่ก็ไม่ทราบนะครับว่าจะเป็นใคร ใน1 ใน 3ที่เราจะผลักดันในการเลือกตั้งครั้งหน้ามันยังไม่ได้เคาะนะครับแต่ว่าก็เรามีหัวหน้าพรรคเป็นผู้หญิงตอนนี้ ก็พร้อมครับท่านหัวหน้าก็พร้อมครับ
เรื่องที่ชัดที่สุดสำหรับเพื่อไทยในเวลานี้คือกลุ่มอำนาจรัฐอยู่ในมือแน่ๆแล้วล่ะค่ะ แล้วก็มีข้อสังเกตเพิ่มเติมอีกว่ากำลังรุกคืบอำนาจทางการเมืองทั้งหมดเอาไว้ในมือด้วยหรือไม่ หลังพรรคคู่แข่งทางการเมืองส่วนหนึ่งรอร่วมรัฐบาลค่ะ โดยเฉพาะกับข้อสังเกตก้าวไกลและประชาธิปัตย์แต่จากนี้ไปก็คงต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริงกันอีกระยะหนึ่งละค่ะก้าวไกลกับประชาธิปัตย์ต้องเร่งสร้างเอกภาพภายในพรรคฟื้นฟูพรรคและสร้างผลงานในฐานะบทบาทพรรคฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรด้วย โดยนายชัยธวัฒน์ตุลาธนพร้อมที่จะร่วมงานกับนายเฉลิมชัยศรีอ่อน แล้วก็พร้อมที่จะชี้ว่าประเด็นงานแรกประเดิมกันมาได้เลย นั่นก็คือร่างกฎหมายงบปี 2567 และปีหน้าจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่นอนค่ะ
การทำงานในสภามันต้องเริ่มแล้วนะครับ ก็คิดว่ายังไงเดี๋ยวหลังจากสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปคงมีการประชุมร่วมกัน
ประชาธิปัตย์ได้หัวหน้าพรรคเป็นคุณเฉลิมชัยแล้ว จะมีการพูดคุยหารือกันง่ายขึ้นไหมครับพี่หลอด
ก็คงเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะหัวหน้าพรรคจะเป็นท่านใด ยังไงในฐานะการเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยกันก็ คงเหมือนเดิมนะครับ
หัวหน้าพรรคคนใหม่ดูจะเป็นอุปสรรคการทำงานในฝ่ายค้านไหมครับเพราะว่าก็มีกระแสข่าวว่าประชาธิปัตย์เองก็หาช่องที่จะไปเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเหมือนกัน
ผมว่าการทำงานร่วมกันต้องให้เกียรติกันเนาะถ้าเรามัวแต่ เกิดความไม่ไว้วางใจต่อกันก็โดยไม่จำเป็นนะครับผมคิดว่าคง ไม่สร้างบรรยากาศการทำงานที่ดีร่วมกัน
สำหรับพรรคภูมิใจไทยก็เป็นไปได้ค่ะว่าอนาคตอาจจะเป็นพรรคคู่แข่งแต่วันนี้ต้องบอกค่ะว่าหัวหน้าอนุทินชาญวีรกุลยังเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่ค่ะส่วนพรรคสองลุงชัวร์ก็พรรคพลังประชารัฐที่น่าจะไม่ใช่พรรคคู่แข่งค่ะแม้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะนั่งเก้าอี้หัวหน้าพรรคอยู่แต่คนตัดสินใจคนวงในกลับบอกว่าเป็นพลเอก พัชรวาทวงษ์สุวรรณนะคะที่ใกล้ชิดและก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อไทยอยู่ด้วยพรรครวมไทยสร้างชาตินับว่าจุดขายนั้นวางมือทางการเมืองอย่างเป็นทางการไปแล้วนั่นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำรงตำแหน่งองคมนตรีไม่น่าจะมีช่องทางของการหวนกลับมาทำงานการเมืองอีกทีนี้ลองกางฟอร์มเทียบฟอร์มนอกจากสถานการณ์สถานะของแต่ละพรรคจะเฉลิมชัยศรีอ่อนจากประชาธิปัตย์หรือว่าชัยธวัฒน์ตุลาธนในส่วนของก้าวไกลดูจะไม่มีพรรคไหนนิ่งเท่ากับพรรคเพื่อไทยและนางสาวแพทองธารชินวัตรนี่แหละค่ะที่ล่าสุดขยับประกาศเตรียมพร้อมขึ้นแท่นเป็นนายกหญิงคนต่อไปท่ามกลางข้อสังเกตค่ะว่ากลุ่มอำนาจรัฐแล้วกำลังลุกคืบที่จะกุมอำนาจทางการเมืองเอาไว้ด้วยนับจากนี้ไป3 ปีเศษจะว่าน้อยจะว่ามากก็ไม่เชิงค่ะสำหรับสถานการณ์การเมืองที่จะตีตื้นเปลี่ยนแปลงจากสถานการณ์ในเวลานี้ที่เพื่อไทยกุมอำนาจรัฐอยู่และกระแสที่บอกว่ารุกคืบอำนาจทางการเมืองที่จะรวบเอาไว้ทั้งหมดแต่ว่ากันว่าประชาธิปัตย์ก็ทยอยลาออกกันอยู่ตอนนี้อาจจะไปเซตตัวกันอยู่ที่รวมไทยสร้างชาติค่ะหรือไม่ก็กำลังก่อตัวตั้งพรรคใหม่แต่มีที่น่าสนใจอยู่ก็คือในจำนวนของการทยอยลาออกเนี่ยแหละค่ะมีชื่อของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและกรณ์จาติกวณิชรวมอยู่ด้วยถ้าตั้งพรรคใหม่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะแล้วถ้าไปอยู่ที่รวมไทยสร้างชาติก็มีโอกาสเป็นไปได้ค่ะ